ตอบคำถามลุงผอ.เป็นใคร คิดอย่างไรจึงเปิดช่อง YouTube และเพจ Facebook สวนป่าลุงป้าผอ.เพื่อนๆครับลุงผอ.ได้รับคำถามนะครับจาก เพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชมนะครับว่า ถามว่าลุงผอ.เป็นใครนะครับ ก็จะได้ถือโอกาสนะครับ ทำคลิปสั้นๆนะครับ ตอบคำถามของเพื่อนๆนะครับ เสียวันนี้เลย นะครับ ลุงผอ.นะครับเป็นอดีตข้าราชการครูนะครับตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ที่รับราชการอยู่ก็คือตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชัยนาทนะครับ เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดนะครับ เป็นโรงเรียน ขนาดใหญ่พิเศษนะครับ มีเด็กนักเรียนมากกว่า 2,500 คนนะครับ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาอีกประมาณเกือบๆ 200 คน นะครับ ลุงผอ.เกษียณอายุราชการมานะครับ เมื่อปีงบประมาณ 2564 นะครับ ก็ปีเศษๆแล้วนะครับ ก่อนที่จะเกษียณนะครับ ลุงผอ.ก็มีความสนอกสนใจนะครับ ในเรื่องของการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกไม้ป่านะครับ ปลูกไม้เศรษฐกิจนะครับ ราวปี 60 นะครับ ลุงผอ.ได้เริ่มนะครับ ปลูกป่านะครับ ที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอ.แปลงที่ 1 นะครับ เมื่อประมาณ 4 ปีเศษๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากเกษียณอายุราชการมานะครับ ก็มานะครับ ทำงานนะครับ เป็นเกษตรกรเต็มตัวนะครับ เป็น ผู้ปลูกสร้างสวนป่านะครับ โดยลุงผอ.ได้นะครับ ได้เปิด ช่อง YouTube นะครับ เป็นของตัวเองเอาไว้สำหรับแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ลุงผอ.ก็จะได้ใช้นะครับ ทักษะทางวิชาชีพนะครับ วิชาชีพครู บวกกับความรู้อันน้อยนิดนะครับ ทางด้านเทคโนโลยีนะครับ ก็มาทำช่อง YouTube นะครับ เพื่อนะครับนำเสนอสาระดีๆนะครับ เป็นการนำเสนอประสบการณ์นะครับ ของลุงผอ.นะครับ เพื่อนะครับ เป็นบทเรียนให้กับ เพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชมนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ลุงผอ.ได้เปิดนะครับ เพจสวนป่าลุงป้าผอ.ขึ้นมานะครับ ก็จะเน้นนะครับเรื่องของการนำเสนอนะครับ ในส่วนของงานเกษตรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกป่า แล้วก็อาจจะมีสาระนะครับดีๆอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษานะครับ เรื่องของการ ทำอาหารการท่องเที่ยวนะครับ แต่จะละเว้นไว้นะครับ ในส่วนของเรื่อง การเมืองนะครับ ก็พยายามนะครับ ลุงผอ.พยายามจะหลีกเลี่ยงนะครับ เรื่องของการเมือง ทั้งๆที่ลุงผอ.นะครับ ก็ ให้ความสนอกสนใจนะครับกับงานการเมืองนะครับ ลุงผอ.นั้นนะครับ เคยเป็นอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับ เรียกสั้นๆก็คือกกต.จังหวัดชัยนาทนะครับ แต่ขณะนี้นะครับทุกอย่างนะครับได้เกษียณอายุราชการนะครับ วางงานราชการลงนะครับ แต่ว่าก็ยังแบ่งเวลาส่วนหนึ่งนะครับ เพื่ออุทิศให้กับสังคมส่วนรวม แล้วก็นะครับใช้เวลาส่วนใหญ่นะครับกับงานอดิเรก การปลูกสวนป่านะครับ คู่กับป้าผอซึ่งป้าผอนั้นนะครับก็เป็นอดีตข้าราชการครูนะครับตำแหน่งสุดท้ายของป้าผอก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเช่นกันนะครับ วันนี้พวกเราสองคนนะครับเกษียณอายุราชการมาก็ นะครับ หันมานะครับปลูกป่านะครับเพื่อนะครับทิ้งไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างปอดนะครับให้กับชุมชนนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อน นะครับ ของครอบครัวเรานะครับ ก็เป็น เรื่องที่อยากจะตอบนะครับ เพื่อนๆที่ถามมานะครับว่าลุงผอเป็นใครนะครับ ก็ได้ตอบแล้ววันนี้นะครับ แล้วก็ทำช่อง YouTube นะครับ เป็นของตัวเองนะครับ เปิดเพจ Facebook นะครับ ขึ้นมาเพื่ออะไรก็ตอบแล้วนะครับ ว่าก็เปิดขึ้นมานะครับ เพื่อนะครับเป็นการนำเสนอประสบการณ์นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างแรงบันดาลใจนะครับ ให้กับผู้ที่คิดจะปลูกสร้างสวนป่านะครับ ก็เป็น อีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับที่ลุงผอนะครับต้อง ยอมเปิดเผยตัวนะครับ ว่าลุงผอเป็นใครคิดอย่างไรจึงเปิดช่อง YouTube แล้วก็เปิดเพจ Facebook นะครับในนามของ สวนป่าลุงป้าผอนะครับ ก็ เป็นคลิปนะครับที่ตอบคำถามเพื่อนๆและคุณผู้ชมนะครับ หลายท่านนะครับก็ มีการติดตามนะครับช่อง YouTube ของลุงนะครับ ติดตามเพจ สวนป่าลุงป้าผอก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ชอบใจนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้กับ ให้กำลังใจกับลุงผอนะครับ แล้วไว้พบกับ คลิปเรื่องใหม่ตอนใหม่ของลุงผอวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ